สวัสดีครับทุกคนผมติก TokenGaming นะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวเกี่ยวกับเกมฟอร์มยักษ์นะครับที่จะเข้าในปี 2022 นี้นะครับชื่อเกมว่าเกม Big Time นะครับ เป็นเกมที่ต้องจับตาดูไว้เลยนะครับผมพลาดไม่ได้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับผมตรงนี้นะครับเล่นได้นะครับเป็นเกมระบบ Play to Earn นะครับ ทุกคนเล่นได้และอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันมีสิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับผมที่ ระบบ Play to Earn ที่เกมอื่นๆในปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะครับ มันคืออะไรนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับเกมส่วนใหญ่นะครับมันจะมีกระดานเทรดซื้อขายใช่ไหมครับเหรียญในเกมเนี่ยสามารถซื้อขายได้แต่เกมนี้นะครับย้ำเลยนะฮะ 100% เลยคือทุกอย่างนะครับไอเทม NFT หรือเหรียญในเกมหรือเงินในเกมเนี่ยแหละครับเราสามารถหาได้จากในเกมเท่านั้นนะครับผมไม่มีแบ่งไปทางทีมผู้พัฒนาทีม dev อะไรไม่มีเลยนะครับผมมาหาได้เราสามารถหาได้จากในเกมเท่านั้นทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โหเป็นยังไงครับก็เบื้องต้นออกมาก็คือแหวกแนวแปลกใหม่นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมพูดถึงนะมันคืออะไรนะครับที่แบบน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะคือทีมนะครับ ทีมสร้างนะครับผมก็คือมาจาก โหวงการดังๆระดับ top ของโลกเลยก็ได้นะครับผมมาจาก Epic นะครับอย่างเงี้ย Epic Game นะครับ Blizzard นี่โหใครมีรู้จักบ้างนะครับ EA นะฮะ Riot อย่างนี้นะครับโอ้โห คือค่อนข้างที่จะแบบ จะบอกว่า top ของโลกก็ถูกแล้วล่ะครับ เคยผ่านเกมอะไรมาบ้างเคยสร้างเกมอะไรมาอย่างFortnite นะครับผม God of War Call of Duty นะครับผม โอ้โหแบบผมบอกเลยนะครับว่าเกมพวกนี้นะครับเคยผ่านหูมาหมดแล้วเพราะมันคือเกมที่ เหล่าเกมเมอร์ทุกคนนะครับต้องผ่านมาอยู่แล้วนะครับผมเกมใหญ่ๆพวกนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นระดับหัวกะทิของโลกนะครับรวมตัวกันนะครับผมที่จะมาทำเกมนี้นะครับ มันน่าสนใจตรงที่แบบเล่นฟรีได้แล้วเราสามารถเข้าไปหาเหรียญในเกมได้นะครับ แต่รายละเอียดอะเดี๋ยวเรามาพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่ารายละเอียดเกมนี้ยังมีไม่มากนะครับชื่อเหรียญก็ยังไม่มีนะครับตรงนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเนื้อเกมกันก่อนนะครับว่าเรามีตัวละครกี่ตัวนะครับผม เราจะมีตัวละครนะครับสายฟรีก็คือสร้างได้เลยนะครับเหมือนกันเหมือนสายลงทุนเลยนะครับก็เราจะมีตัวให้เลือกนะครับเป็น Time Warrior นะครับน่าจะเป็นตัว Attack Damage นะครับผมต่อไปนะครับสายเมจสายเวทนะครับChronomancer นะครับตรงนี้สายเวทนะครับ ต่อไปนะครับ Shadow Blade นะครับอารมณ์ประมาณ Ninja Assassin นะครับผมฟันเร็วตีเร็วหลบหลีกนะครับ ต่อไปนะครับ Quantum Figure นะครับก็จะเป็นสายแท้งสายแบบฮิวให้เพื่อนนะครับเติมเลือดให้เพื่อนประมาณนั้นนะครับตรงนี้นะครับอาชีพเขาจะไม่ fix นะทุกคน สมมุติเราเลือกสาย damage ไว้นะครับ เป็น Time Warrior ใช่ไหม เราเล่นไปเล่นมานะครับ เราเจอ monster ที่เราต้องใช้สายหลบหลีก สายตีไว เราก็สามารถเปลี่ยนอาชีพมาเป็น Shadow Blade ได้นะครับ มันไม่ fix นะครับทุกคนนะ แต่ item เราต้องมีไง ประเด็นคือเราต้องเป็น item NFT นะ ถ้าใครมีครบของทุกอาชีพเลยเนี่ยมันก็จะได้เปรียบนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพนั้นอาชีพนี้ได้ตลอดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เกมนี้นะครับมันจะเป็นระบบมันจะเป็นแนวนะครับ Multiplayer Action RPG นะครับผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องอาวุธกันนะครับ weapon นะครับ ก็จะเป็น อันนี้ขวานนะครับ ดูตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ดาบขวานคู่เหรอฮะ ดาบนะครับ two hand นะครับ ดาบสองมือ ดาบโล่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นคาถานะครับผม สายเวทเนาะ อันนี้ค้อนนะครับ นี่นะครับจะเป็นให้เลือกประมาณนี้นะครับ มันก็จะมี damage อันไหนแรงก็ดูนะครับผม อันนี้ damage จะต่ำมากนะครับผมแต่จะเน้น combo นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ น่าสนใจอยู่นะ อันนี้กลางๆนะครับผม สายเวทเนาะ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ speed two hand two hand ก็คือดาบ 2 มือเนี่ย ถือ 2 มือนะครับ ไม่ใช่ดาบ 2 มือนะ อันนี้ถือ 2 มือนะครับ ก็จะเน้น damage นะครับผม และระยะนะครับ บล็อกก็บล็อก ประมาณนี้ ขวานนี่คือกลางๆนะ กลางๆนะครับ ระยะสั้น แต่ว่าได้ครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เกมนี้นะครับผม มันจะเกี่ยวกับระบบ Time Machine นะครับทุกคน อารมณ์ประมาณว่า เราเนี่ย อยู่ในโลกของอนาคต โลกที่แบบ สามารถเปิดวาร์ปนะครับ เพื่อที่จะเข้าวาร์ปไปทำภารกิจนะครับผม นะฮะก็คือการที่จะไปทำภารกิจแต่ละครั้งเนี่ย เราจะมีนาฬิกาทรายนะครับผม เราจะมีนาฬิกาทรายนะ แล้วสายฟรีเนี่ยอาจจะมีนาฬิกาทรายจำกัดนะครับทุกคน ตรงนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเลยนะฮะ สายฟรีนะครับผมอาจจะมีนาฬิกาทรายนะครับผมพกไว้อยู่ประมาณอ่ะ5อันก็ได้นะครับต่อวันนะครับผม นะครับนาฬิกาทรายใช้ในการเปิดวาร์ปนะครับ แล้วก็เข้าไปล่า monster นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนสาย ที่ลงทุนนะครับผมเขาอาจจะเอานาฬิกาทรายเนี่ยไปเติมได้นะครับ พอหมด 5 อันแล้วเติมได้นะทำไงถึงเติมได้นะครับผม ก็คือครับ อันนี้คลิปนี้นะครับ ย้ำก่อนนะครับ ไม่ใช่คลิปการชวนลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกคนนะเป็นคลิปการรีวิวเกมนะครับ โอเคนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่า Space นะครับ มันคือเหมือนกับ land นะครับผมที่เราสามารถซื้อได้นะครับผมก็ราคาก็จะมีบอกอยู่นะครับ สูงๆนี่เห็นไหมครับ 24,000 ดอลลาร์นะฮะถูกๆก็จะอยู่ที่ 1,100 ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ373 ดอลลาร์ก็มีนะฮะ ตรงนี้นะครับ ใครที่มี land ตรงนี้สามารถเติมนาฬิกาเติมทรายให้กับนาฬิกาได้นะครับผมสามารถเข้าไปเล่นต่อนะครับ หรือสายฟรีนะครับ เราสามารถ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะ อันเนี้ย สายฟรีก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจำกัดแค่ตรงไหนนะครับผมเริ่มต้นมาเราอาจจะมีแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราอาจจะมีแค่ตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าเราซื้อระบบแลนมานะครับ อย่างที่ผมเปิดหน้าเมื่อกี้ไว้นี่นะครับ อาจจะเพิ่มมาตรงนี้ตรงนี้อะไรตรงนี้เดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีเนาะยังไม่ชัวร์นะครับผม เราสามารถเติมนาฬิกาทรายได้นะครับ ส่วนสายฟรีเนี่ยเรามาขอเติมกับเพื่อนได้นะครับ แต่เราอาจจะต้องเสียอะไรให้เพื่อนหน่อยหรือเปล่า ต้องมาเสียค่า เหรียญใช้เหรียญในเกมไปแลกเปลี่ยนหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็น่าสนใจนะครับ เราสามารถตกแต่งอะไรได้นะครับ ในพื้นที่ดินแลนด์ของเรานะครับ อัปเกรดอะไรประมาณนี้นะ ก็ มาดูอีกนิดนึงนะครับ มาดูคลิปกันก่อนนะครับผม อันนี้เป็นคลิปของทางเกมนะครับ มาดูกันสักนิดนึงก่อน อันนี้นะครับ กราฟิกก็จะล้ำๆอวกาศหน่อยนะครับ ทุกคนเห็นไหมฮะ อันนี้สาย damage นะครับผม ก็จะมีหลายเมืองนะครับ เราเปิดวาร์ปไปไหนมาไหนได้หมดนะครับผม อดีตอนาคตนะฮะ มันน่าสนใจตรงที่ว่าของ NFT เงินทั้งหมดนะครับ เราต้องมาล่าแล้วเรา drop ได้นะครับ ถ้าเราได้ drop ของแพงมาเนี้ย เราก็สามารถไปทำการซื้อขาย trade กับเพื่อนได้นะครับ เอาไปขายใน Marketplace อย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ ผมมองว่าแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องที่ดินตรงนี้นะครับ space เนี่ยนะครับ ผม ไปเจอข้อมูลมานะครับ ประมาณว่ามันมีสิทธิ์สายฟรีก็มีสิทธิ์ล่าได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยากมากนะฮะอารมณ์คือต้องลุมอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็มีโอกาสทำให้ได้ทุกอย่างนะครับผม แต่มันยากมากบอกไว้ก่อนนะครับ นะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือเป็นเกมที่มาใหม่นะครับ ที่ ทีมผู้พัฒนาแบบ เป็นระดับหัวกะทิด้วยนะครับ ก็ อย่าพลาดแล้วกันนะครับ ก็อยากให้ติดตามเอาไว้แล้วกันนะฮะ ก็ยังไงก็ตามนะครับ ผมจะมาพูดถึงเกมนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะในช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารในคลิปนี้นะฮะ เพราะอนาคตผมจะมาอัปเกรดเกมนี้ค่อนข้างที่จะ บ่อยนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเกมที่ฟอร์มยักษ์จริงๆนะครับ น่าสนใจนะฮะ ก็พลาดไม่ได้นะครับ เผื่อมีกิจกรรมอะไรทุกคนจะไม่พลาดแล้วกันนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ